สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าบ้านอัปเดตมันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ไปเลย อย่างแรกนะคะเข้าบ้านกัน อ้าวถ้าไม่เข้าจะเป็นยังไงวะ ไปดูกันว่าอย่างแรกเจอโซฟานะจ๊ะ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยมีห้องครัวแล้วด้านขวานะคะ คือที่นั่งกินข้าวนั่นเอง ทีนี้ก็จะไปดูห้องนะคะ อันนี้ห้องแรกนะคะที่เราเจอ เออ ไปเลย ไปขึ้นชั้นสองกันค่ะ หลังจากที่ขึ้นชั้นสองนะคะ ก็ไปดูห้องเล็กก่อนนะ เอาเอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วค่ะ เจอแล้ว มันมีสองเตียงเด้อ และอันนี้ก็ห้องน้ำนะคะ เอากล้องเป็นไรเนี่ย กล้องเป็นไรเอ้ย ถัดไปก็น่าจะไปดูห้องใหญ่แล้วนะ เพราะว่าจำไม่ได้ว่า เอิม เอิม เออเอิมทำไมวะเนี่ย แล้วเราก็ไปห้องใหญ่กันนะจ๊ะ เห็นห้องใหญ่แล้ว สวยสะพรึงมากเลยจ้า ห้องน้ำก็เล็กมากเลยจ้ะ ไปไปโหลดไปโหลดจ้า โอ้โห ฝนตกเลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้โห ไปดูที่เอิมระเบียงจ้า ระเบียงก็สวยมาก ดูรอบบ้าน โอ้ มีต้นมะพร้าวด้วยนะคะทุกคน เพิ่งเห็นนะเนี่ย เข้าบ้านมา เออ เอยเออ ก็น่าจะจบแล้วนะ แต่ว่า เอากลับมาทำไมเนี่ย โอ้ย กลับมาทำไมอีก เฮ้ย ช่องอะไรอะลองเข้าไปดิ เฮ้ย ช่องห้องหลังคาทุกคน มันคือห้องหลังคาจ้า อันนี้ก็จะพิมพ์ไปมั่วซั่วเลยนะจ๊ะ อันนี้คือร้อนรนมากเลยอะเออ ภาคแบบร้อนรนจ้า ไปไปไปจ้า ถ้า ถ้าอีกนิดหน่อยก็น่าจะผ่านเวลาไปนิดหน่อย จำได้ว่าจะไปแกล้งคนนะคะ ไปเลย ยังตกใจกับประตูเล็กอันนี้อยู่เนอะ เอาไปโลดไปโลด ภาคก็โลดนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้กินน้ำเสร็จแล้วจ้า
ไม่ได้พากเมื่อกี้เพราะว่า ร้อนร้อนร้อนเว้ย
ลงมาแล้วจ้า
เออร้อน พักกินน้ำแป๊บนะจ๋า
ก็จะไปป่วนคนอีกเช่นเคยหรือเปล่านะ อ้าวแล้วกดนอนลงทำไมวะเนี่ย เราจะพากแบบนี้ทุกวันเลยได้ไหมเนี่ย โอ้โห ก็ช่วยติดตามกันหน่อยเด้อ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะจ๊ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เดินไปไหนก็ไม่รู้นะคะ กลับมาที่ เอ่อ เออ เดี๋ยว ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันนะทุกคน ฉากนี้แหละต้องไปป่วนคนและต้องไปถามเขาด้วยว่า สวัสดี เดินและเดินและเดินและอ่านี่ไงผู้ชายคนนี้ อันแน่ โอเค อุ้ยอยู่ตอนแรกๆนึกว่าเขามีหนึ่งคนเนี่ย แต่ที่จริงเขามีสองคนจ้าเห็นในรถไหม เออเห็นรถไหมนั่นนั่นนั่นน่ะข้างหลังเขาน่ะเห็นไหม และทุกคนไม่ต้องตกใจเสียงเรานะเพราะว่าเสียงเราเนี่ยมันเป็นไรไม่รู้นะจ๊ะ อ่ะเขาถามว่าอะไร เราก็ตอบไปว่าไม่รู้ค่ะ มาดูเฉยๆ โอเคไป ไปดูอันไหนที่มันอัปเดตกันจ้า ตอนนี้จะปั่นจักรยานไปแล้วมั้งเนี่ย เหนื่อยกับการพากย์เสียงจังเลยวะ อ่าเอารถจักรยานไปสีม่วงอ่าอ่าเออ อืมก็ไปดูของอะไรอัปเดตนะทุกคน ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะ ปูตูปูตุย ก็ดูดูแล้วอ๋อมีไม้กระทามาใหม่ค่ะ โอ้โหย โอ้โหชูชูขึ้นไปทำไมวะเนี่ย อ่ะก็ไม่มีอะไรอัปเดตแล้วนะ แต่ก็ยังติดใจคาใจค่ะ ก็ต้องไปดูพอปะเนาะ อ่าดูดูดู ดู ดูพอปมันมีอะไรมาใหม่ไหม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าไม่ได้เสียใจอะไรค่ะ พากมาไม่เจ็บคอเลยนะจ๊ะ จะเจ็บมากก็ต่อเมื่อจะได้ สิบนาทีนู่นแหละจ้ะ ใครที่ไม่ได้ยินนะจ๊ะมาอัดในรถแล้วนะจ๊ะ บุยบุยลาก่อน